สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สุภูสุขคนนะครับเนาะ มื้อนี้เฮามาซอยจุ๊ครับ กับอ้ายทรายครับผม บรรยากาศดีๆครับข้างหลัง วิวดีครับ
กินอยู่ป่าครับมื้อนี้
มาอยู่ดงอยู่ป่าครับผมมื้อนี้เฮาจะมาซอยจุ๊กันนะครับเนาะ เนี่ย เนื้อครับผมซอยมาแล้วมีกันแท่หน้ามีเนื้อแล้วก็
ผักขี้ริ้ว
ผักขี้ริ้วครับว่า30 กีบนะครับเนาะ แล้วก็ผักหลายครับผม น่าสนิทครับผม แล้วก็
น้ำชาครับ
ครับ แจ่วเขานะครับเนาะ
แจ่วขมครับแจ่วขม
มาบ่ยังไรไงห่างครับเนาะ ลุยเลยครับผม
เอาจัดเบิ้ง
นี่ครับ มื้อนี้ตับบ่มีครับพี่น้องไปตับเบิดครับได้เนื้อได้30 กีบ กระแทหน้าครับผม มาเลยครับ
ว่า
อ่ะกินกันด้วยพี่น้องเด้อ
ผักหลายครับมื้อนี้
มื้อนี้เสียงก็จะเปลี่ยนเลยครับพี่น้อง อากาศบ่ดี เป็นหวัดครับ
สวยเลยครับเนี่ย
แซ่บครับ นี่พี่น้องกันแท่หน้าครับผม มาเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆครับคนที่บ่กินดิบนะครับเด้อ
โอ้สุดยอด ครับ
ยำกุดๆเลยครับพี่น้อง ลืมบอกไปพี่น้อง
ไม่พริกเนาะ
พริกพี่น้อง กินกับต้นพริกเลยครับ พริกธรรมชาติแซ่บพี่น้อง
สุดเลย
พุงวินตังเป็นอย่างไรเนี่ยพี่น้องเอ้ย อยู่ป่า เป็นไง แซ่บปะ
สุดยอด
สุดยอดนะครับเนาะ ไปเลยครับเด้อพี่น้องเด้อเรียกแนมหน่อยน้ำกัน
แน่ ตัวของพริกข้างหลัง
พวกพริกข้างหลังพี่น้อง
ข้างๆก็มี
แซ่บด้วย
จ้องพริก
เด็ดใช่เลย แต่ว่าผมกับซับนี่ครับเผ็ดแล้วครับ แต่ว่าอ้ายเพิ่นจะกินเผ็ดจังหน่อยครับผม มื้อนี้อ้ายเพิ่นเอาน้ำซ่ามานำครับผม
ผมมักอย่างนี้ครับ
นี่ครับผม ข้างใน
น้ำชาครับ
ครับ ผักสลัดครับผม อันนี้มาหลายครับผม คะน้า บ่ทันได้ซอยตัวนี้ เนี่ยซุ่มซอยแล้วนี่ครับผม
โอ้ยผักหลายคักมื้อนี้
ขอผักนะครับเด้อ ผักหอมครับ แจ่วเพี้ยมันขมครับพี่น้อง แซ่บครับ
ยุบเลย
ลมก็เย็นๆพี่น้อง
บรรยากาศดีเลยมื้อนี้
น้ำซ่าครับผม
แจ่วแซ่บ
คักครับ มาเลยครับเด้อ กินนำกันครับผม
ต้วยแล้วครับพี่น้อง
เนื้อสดๆครับ ไปลงตลาดมาครับผม มื้อเช้านี้ ฝูงบินต่ำก็หลายครับ
อยู่ในป่าแบบนี้แหละพี่น้อง
มาเลยครับเด้อ สายซอยจุ๊นำกัน
เอ้ย ดีวะเนี่ย
ดีครับดี แต่บ่พอใส่ได้ครับผม
พริกก่อน
มีพริกครับผมนี่ <laughs> กินกับต้นพริกเลย เติมน้ำซ่าก่อนพี่น้อง ได้แล้วว่าน้ำซ่า
นั่นเหรอ
ขอเติมน้ำซ่าก่อนพี่น้อง
สุดยอดเลย
นี่ครับ อ๋อ
พริกสดคาต้น
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ข้างหลังเนี่ย ตัวไหวคักๆจักบาทนี่ลูก
บรรยากาศได้หน่อยเนาะ กินข้างป่าพี่น้องร่มเย็น พัดมาช่วย เข้ากันคักเป็นยังพี่น้อง แจ่วเพียขมๆครับ อันนี้ ผักหอมพี่น้องเขาเองผักซี่ใบเลื่อยนะครับเนาะ
บ่ห้องเปแล้วบ้านกู
ผักหอมเปรย์นะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวผักซี่ใบเลื่อยครับผมเข้ากันครับเป็นยัง
โอ้สุดยอด โอ้น้ำจิ้มแซ่บ น้ำแจ่วสุดยอดเลย
มากินกลางบรรยากาศ ป่าครับผมลมเย็นๆโซยมา เข้าท่าครับ เสียดายนะครับบ่มีตับพี่น้องไปบ่ทัน เนี่ย เนื้อครับตัวนี้ ไปบ่ทันเขาตับพี่น้อง ข้างหน้าครับผม เบิดก่อน เลยบ่ได้ตับครับขาดอย่างเดียว
ของดี ไปซาเบิดก่อน
ขาดตับพี่น้องมื้อนี้ นอกจากนั้นได้เบิด ก็ยังนี่ คุณภาพบ่
เนี่ย โอ้สุดยอดเลย
กินแท้หน้าจิเบิดพี่น้อง บ่ได้มีดมานำจะสิกินจังไดเด้อ ยำก็สิบ่ขาดบ่แหลกเด้เนี่ย
หนาโพด
ลืมหั่นมากครับ มื้อนี้มาเยี่ยมมายามอ้ายเพิ่น เลยจัดเมนูซอยจุเพิ่นจักบาทหนึ่ง เพิ่นอยากมาเหิงแล้ว บ่มีเวลามาหา
สมจะอยากมื้อนี้
บ่มีเวลาหรอกพี่น้อง เพิ่นก็อยู่คนละหม่องเนาะพี่น้องเนาะ โควิดหลาย ทางมาตรการ หม่องเพิ่นอยู่ก็บ่ให้คนนอกเข้าพี่น้องแต่ว่าซุมื้อนี้มันก็ผ่อนคลายลงอีกจักหน่อย ก็เลยมาได้ครับพี่น้อง ก็เลยได้มาพ้อกันครับ พี่น้อง สิครับ คนโทรเข้าครับผม ขอตัวอภัยหลายครับเด้อ
แซ่บหลายพี่น้องแจ่วก็สิเบิดแล้วล่ะ
แค่หน้าก่อนนะ
จะเอาเห็ดมากกับบักหลายอย่างเดียวเนี่ยเบิ่งแจ่วเลย
อ้ายมันแสบแจวแห้งพี่น้องคุยเอาคุยเอา จนว่าเบิดกับ
ดีกันยังอยู่
เตียงน้ำย่อยพี่น้อง สายซอยจุน้ำกันพี่น้อง แซ่บ แต่ว่าจะบ่ถือใจคนบ่กินดิบเนาะครับเนาะแต่ว่า ก็บ่เป็นหยังครับขอโทษขออภัยไปแล้ว คนไหนบ่กินดิบก็เลื่อนผ่านครับผม
โอ้โห พริกสดเผ็ดมากเลย
ผักกะหลายแห้งครับ ใส่พริกสดขอเนี่ย
ไม่ได้ละ เอา
พี่น้อง พริกสดๆเลยครับ <laughs> กินกลางสวนเลย ขอทาแห้งครับ ยังมีใบอยู่ครับ <laughs> นี่พริกจำพริกครับผม
โอ้ยเดี๋ยว สิมาซอยจุ
เสียงใครเจ้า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 สองคน
ซอยจุ
ซอยจุครับ
แล้วก็เสียงใคร
น้ำจิ้มหมดก่อน
แง่งแง่งอยู่
พี่น้องเลย
นะ
เบิดครับ
ยูทูบ
เช็ดมาหน่อยหลายครับผมขอส่วนขออภัยหลายครับเด้อ
กินอะไรดงในป่าเนี่ย
บรรยากาศมันได้นะ
แจวเบิดครับพี่น้อง
โอ้ยปลาเนี่ยต้องจ้องทีเลยซ้าย
ได้เยอะป่ะ
ดัก
เนี่ยบรรยากาศข้างหลังพี่น้อง
แผนที่ไม่ได้เลยฝนเยอะเลย
ป่าร่มเย็นๆช่วยๆครับพี่น้องครับ แต่ว่ามาคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยไอ้ใช่ครับผม ช่องผมกับดอนเจนนะครับเนาะเป็นภาษาอังกฤษครับผม คันว่ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องเด้อ จะได้เฮ็ดคลิป หน้าต่อๆไปออกสู่พี่สู่น้องเมืองครับแต่ว่าชุดนี้ว่าก็เฮ็ดมาหลายเตือแล้วครับผมแจวแต่ว่า แซ่บหลายครับพี่น้อง
เจ้าแสบเจ้าแสบมาเนี่ย
อ้ายเป็นคุยเอาคุยเอาครับ
ผมนักเจลครับผมนักเจล
แต่ว่าก็มาถึงนี่แล้วครับนะพี่น้องเนาะแจวเบิดก็ไปบ่เป็นครับผม
นี่บจบนะครับเดี๋ยวต้องไปต่ออีกเลยเนี่ย
ไปบ่ได้จะต้องไปต่อไปเฮ็ดแจวใหม่นี่ยัง ดีแล้วก็เพียครับจะไปกินต่อแต่ว่า คลิปนี้ขอจบเท่านี้แล้วครับพี่น้องเนาะ แจวเบิดแล้ว ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง เอา ถ้าพบกันครับ ต่อไปคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม